สวัสดีครับ สวัสดีครับสายหมุนทุกท่านพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับหมอเจี๊ยบสายหมุน ครับผมวันนี้ก็จะมาประกาศรับซื้อแบงค์10 บาททรงม้านะครับผมสีขาวแบงค์10 บาททรงม้าฟังไม่ผิดครับแบงค์10 บาททรงม้าครับ ใบละ 3,000 บาทครับผม ใช่แล้วครับ
Wow!
ฟังไม่ผิดครับใบละ 3,000 บาทก่อนจะไปทราบรายละเอียดนะครับผม ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับหมอเจี๊ยบสายหมุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากหมอเจี๊ยบสายหมุน ครับผมซึ่งแน่นอนครับผมแบงค์10 บาททรงม้านั้น มีกันทุกบ้านทุกครัวเรือนแน่นอนครับผมนะฮะเพราะผลิตออกมานี้จำนวนโอ้โห หลาย หลายเป็นร้อยๆฉบับได้ครับผมเป็นร้อยๆล้านฉบับได้นะครับผมนะแต่จะมีอยู่ ชนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะที่มีราคา 3,000 บาทนะครับผมนะฮะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะแบงค์10ทรงม้านะครับผมถ้าเป็นแบงค์10รุ่นอื่นๆรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับผมเป็นหลังวัดแบบนี้นะครับ บางตัวบางชนิดนะครับผมบางใบนะครับผมนะฮะก็มีราคาเช่นกันนะครับผมก็มีราคาเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์20นะครับแบงค์20นะแบงค์20ทุกราชการเลยนะครับผมนะแบงค์20นะถ้าไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่9รัชกาลที่10ก็ได้นะครับผมนะฮะ แบงค์ร้อยอย่างนี้นะครับนะแบงค์ร้อยอย่างนี้นะครับ บางใบก็แพงนะครับบางใบก็ยังมีราคา100 บาทเท่าเดิมนะครับผมนะ แบงค์20ขอแค่สังเกตดีๆครับผมขอแค่สังเกตดีๆนะครับผม นะ หลายๆท่านได้มาก็ใช้ไปได้มาก็ใช้ไปนะครับไม่ได้สังเกตว่า แบงค์นั้นมีมูลค่ามากกว่าหน้าแบงค์หรือเปล่านะครับผมอย่างเช่นแบงค์20ใบนี้ก็นะฮะ ซื้อขายกันอยู่ที่ใบละ 2,000 บาทนะครับแบงค์20ใบนี้นะครับ ซื้อขายกันอยู่ที่ใบละ 2,000 บาทนะพิเศษตรงไหน แบงค์นี้จะเป็นแบงค์ปั๊มเลขแดงทะลุด้านหลังแบงค์นะฮะเห็นไหมครับ ปกติแล้วแบงค์20จะไม่มี เลขด้านหลังนะครับจะไม่มีเลขด้านหลังนะฮะ จะไม่มีเลขด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังแบงค์นะครับ เมื่อกี้นี้ผมเก็บแบงค์อีกแบงค์หนึ่งไปนะฮะ แต่แบงค์20ใบนี้จะมีเลขแดงปั๊มทะลุด้านหลังแบบนี้มีราคานะครับผมแบบนี้มีราคาครับ สวยๆเลยก็ใบละ 2,000 บาทกันเลยนะครับ ถ้าเป็น UNC เลยก็จะมีราคาแพงหน่อยนะครับนะ ครับผม แบงค์10 บาทอย่างเงี้ยครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมา ดูแบบปกติก่อนนะครับ แบบปกติก็ที่เราใช้กันทั่วไปก็จะเป็น แบงค์ยกตัวอย่างเช่น แบงค์ร้อยแล้วกันนะครับ ก็จะมีลายน้ำเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นลายน้ำนะครับผม ทุกใบจะต้องมีลายน้ำนะครับผม ถ้า แบงค์ชนิดไหนไม่มีลายน้ำนะครับผม แสดงว่าแบงค์นั้นอาจจะ อาจจะไม่แท้นะครับผมหรืออาจจะแท้ก็ได้นะครับผมต้องมาตรวจสอบกันอีกนะครับผมว่า แท้หรือไม่แท้นะครับ ทุกอย่างก็จะเป็นลายน้ำหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบงค์ใหม่ๆแบงค์เก่าๆจะมีลายน้ำนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้จะจางๆหน่อยเพราะว่า คราบเหลืองๆปกคลุมแล้วก็ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ เอาเป็นว่าแบงค์ จะมีลายน้ำนะนี่ชัดๆแบบนี้ครับผมทุกใบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบงค์10แบงค์50แบงค์100แบงค์20นะครับแบงค์พันจะต้องมีลายน้ำนะครับผมนะ แต่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆมาดูแบงค์10 บาททรงม้าที่ผม ประกาศรับซื้อใบละ 3,000 บาทนั้นมีลักษณะแบบไหนมาดูกันครับ ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ลายน้ำตรงขอบแบงค์ตรงนี้ นะฮะจะปั๊ม ครับผมแบงค์ที่ ปั๊มเคลื่อนลงมาแบบนี้นะครับผมแบงค์10 บาทที่ปั๊มเคลื่อนลงมาแบบนี้นะครับผมที่ลายน้ำเห็นไหมครับ ลงมาชิดขอบด้านล่างแบงค์แบบนี้นะครับผม แบบนี้มีราคานะผมอย่าเพิ่งซื้อขายนะผมอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะผมนะอย่าเพิ่งนำไปใช้นะผมสามารถติดต่อเข้ามาขายได้ที่เพจหมอเจี๊ยบสายหมุนนะครับ เราให้ราคาสูงนะครับผมนะฮะให้ราคาสูงครับถ้าสวยๆเลยก็ไปละ 3,000 บาทอย่างที่กล่าวไว้นะครับผมนะ ถ้าเป็นแปั๊มเคลื่อนลายน้ำปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับจะเป็นเคลื่อนด้านล่างก็ได้หรือเคลื่อนด้านบนก็ได้นะครับผมนะฮะจะด้านล่างหรือด้านบนก็ได้ ซึ่ง โดยที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับโดยที่ไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับนะฮะ ปกติแล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับ ในช่องแบบนี้นะครับแต่ถ้าลงมาด้านล่างแบงค์แบบนี้หรือขึ้นไปข้างบนแบงค์แบบนี้หรือมาอยู่ข้างๆแบบนี้มาอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับ จะตกขอบแหลไม่ตกขอบแหลแบบนี้นะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาขายได้นะครับผมที่เพจหมอเจี๊ยบสายหมุนนะครับขอบคุณครับ